ครับเดี๋ยวมาทำการทดสอบต่อแบตกันนะฮะ
Bluetooth device is ready to pair.
ใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือ สวัสดีครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านมากนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับว่า มีวิธีการต่อแบตเตอรี่นะครับ ใช้กับบอร์ด power บลูทูธบอร์ดนี้ยังไงนะครับ คลิปนี้จะทำการต่อแบตเตอรี่เข้ากับ บอร์ดบลูทูธ power บอร์ดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์อาวนะครับ เป็นแบตแห้งที่ใช้ในงานโซลาร์เซลล์หรือว่าใช้กับ UPS นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะใช้แบตลิเธียม 18650 เป็นแบตแพ็ค 12 โวลต์ก็ได้นะครับ สำหรับหลักการต่อแบตนะครับ เราจะใช้อะแดปเตอร์นะครับในการชาร์จนะครับ เพราะว่าวงจรของบอร์ดจะไม่มีวงจรชาร์จนะครับ ส่วนแบตเราจะต่อเข้าไปในตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ชาร์จโดยอะแดปเตอร์ มาดูจุดที่เราจะต่อกันนะครับ ตัวนี้นะครับ จะทำให้ต่อใช้ได้ทั้งไฟ 220 โวลต์ และก็แบตเตอรี่นะครับ ในจุดนี้นะครับ ก็คือจุดชาร์จแล้วกันนะครับ ผมจะให้เป็นจุดนี้เป็นจุดชาร์จ เวลาเราจะชาร์จ แบตนะครับ เราก็เพียงแค่เอาอะแดปเตอร์ที่ชาร์จนะครับ มาเสียบเข้านะครับ ก็ถือว่าเป็นการชาร์จนะครับ ระหว่างไฟ 220 โวลต์ กับแบตเตอรี่นะครับ ผมจะใช้วิธีการเปิดปิดสวิตช์เอานะครับ ก็คือ สวิตช์ตัวนี้นะครับ on off ตัวนี้นะฮะ ผมจะ ดัดแปลงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานนะครับ มีสวิตช์นะครับ แต่ว่าสวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวตัดต่อ ขั้ว LED นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานนะฮะ ผมก็จะเป็นการตัดต่อแบตเตอรี่แล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราจะใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ เราก็ off แบตเตอรี่ไว้ แล้วก็ เราก็เสียบปลั๊กแล้วก็ on เป็นไฟ 220 โวลต์ ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไฟ 220 โวลต์นะครับ ไปตามไร่ตามสวนนะครับ เราก็ ปลั๊กเราก็จะถอดออกใช่ไหมฮะ เราก็ off สวิตช์ตัวนี้ไว้ off ตัวนี้ไว้ แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิด สวิตช์ใช้แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ในการต่อ จุดนี้นะครับ คือจุดที่เราจะต่อแบตเข้านะครับ ตรงนี้จะเป็นแจ็ค DC นะครับ ที่ใช้ต่อไฟ 12 โวลต์ หรือ 24 โวลต์นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ข้างในจะเป็นบวกใช่ไหมฮะ นี่เขาจะเขียนไว้อยู่ว่าข้างในจะเป็นบวกนะครับ แล้วก็ด้านนอกจะเป็นลบนะครับ พอพลิก บอร์ดขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วลบของแบตนะครับ เราจะต่อขั้วลบของแบตเข้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะต่อขั้วลบของแบตเข้าจุดนี้ แล้วก็ขั้วบวกของแบตจะต่อเข้าจุดนี้ แต่จะต่อผ่านสวิตช์นะครับ จุดนี้นะฮะ นี่นะ จะต่อผ่านสวิตช์นะครับ ต่อผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟ 220 โวลต์ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ต่อแบตนะ ในจุดที่กำลังจะวัด ตอนนี้ ยังไม่มีไฟนะครับ นี่นะฮะจุดนี้คือจุดที่เราจะต่อนะครับ นี่ยังไม่มีไฟ แต่ว่าไฟ 220 โวลต์เวลา แปลงมาแล้วนะครับก็จะได้ นี่นะครับ19 โวลต์นะครับ โดยปกติเราเวลาเราต่อแบตเราจะต่อจากข้างนอกแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่นะฮะ เสียบเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ บอร์ดจะทำงานไฟกระพริบ จุดที่เราจะต่อนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดู จุดนี้ตอนที่เราต่อไฟ 220 โวลต์จะไม่มีไฟ แต่ตอนนี้นะครับไฟอยู่ที่ 12.6 นะครับเพราะว่าไฟจาก อะแดปเตอร์ที่ผมต่อข้างนอกหรือว่าแบตที่เราต่อเข้าไปนะครับ จุดนี้ผมจะต่อไฟจากแบตนะครับมาเข้าผ่านสวิตช์ ตัวนี้นะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับเราเอามาใช้งาน คือสวิตช์ light on off ตัวนี้นะครับ เราจะเอามาใช้งาน เวลาเราใช้แบตเราก็ off สวิตช์ไว้นะครับ เวลาเราใช้ไฟ 220 โวลต์เราก็ off สวิตช์ไว้ ครับถือว่าใช้ได้2ระบบนะครับ ก็ mark ไว้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟลบ ก็จุดนี้เป็นไฟบวกนะครับ นี่ครับ ครับหลังจากที่เรารู้จุดที่เราจะต่อแล้วนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับผมก็จะตัดสาย ที่ต่อกับสวิตช์ ออกไปเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งาน จะตัดทิ้งเลยนะครับ ว่าจุดนี้นะครับจะตัดไฟ 19 โวลต์นะครับออกไปใช้งานนะแต่ว่าเราจะประยุกต์ใช้กับเป็นสวิตช์ปิดเปิดแบต ในตัวนะครับนี่ก็ ตัดทิ้งเลยครับ ก็จะแนะนำการวัดสวิตช์ไปในตัวนะครับเราก็ใช้ย่านโอมิเตอร์นะฮะ ในการวัดสวิตช์นะครับอันนี้เราแตะดูก่อนนะครับอันนี้คือ สวิตช์ต่อนะครับอันนี้คือสวิตช์ไม่ต่อ วัดนะครับ สวิตช์ตอนนี้ก็ off อยู่นะครับ แล้วก็จิ้มขานะครับ ปุ๊บแล้วก็ on สวิตช์นะครับเปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับแล้วก็ปิด แล้วก็เปิด ปิดเปิดเวลาเราเอาสายไฟมาแล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับออกตรงนี้แล้วก็มาเข้าเลี้ยงบอร์ดนะครับนี่นะครับคือสายไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะฮะ ก็เราจะตัดต่อสายแดงคือสายบวกนะครับ ส่วนสายดำคือสายลบเราก็จะบัดกรีนะครับเข้าบอร์ดเลยนะครับเข้ามารอเลยนะฮะ จะตัดต่ออยู่เส้นเดียวนะครับ อันดับแรกก็ ต่อสายดำก่อนนะครับ ต่อเข้าในจุดที่เรา mark ไว้แล้วนะครับก็คือจุด ไฟลบนะครับ นี่นะครับไฟลบ ส่วนไฟบวกนะครับตัวนี้นะฮะ ก็มาผ่านสวิตช์นะครับมาตัดต่อตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ครับสายแดงก็จะต่อเข้าสวิตช์นะครับ นี่นะฮะ พอผ่านสวิตช์แล้วนะครับเราก็ นี่นะครับบัญชีอีกข้างหนึ่งของขาสวิตช์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ลงมาด้านล่างของบอร์ดนะครับ คือจุดนี้นะครับจุดที่เรา mark ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ นี่นะครับคือ สายที่เราต่อนะครับก็จะจากแบตเตอรี่นะครับมา ก็จะมาผ่านสวิตช์นะครับ นี่ครับสวิตช์ ตัดต่อ on off นะครับแล้วก็ ค่อยมาเข้าบอร์ดนะครับตัวนี้ ไฟก็จะมารอนะครับ ในจุดนี้นะครับ วงจรของบอร์ดก็จะมีไดโอดนะครับเพราะว่าสายสีแดงของเราเนี่ยที่มาจากแบตเนี่ย ก็จะไปเข้าไดโอด ขาแอโนดนะครับ แล้วออกแคโทดค่อยมาเข้า ไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับเป็น C filter ของไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีไฟย้อนนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็จะถูก แยกกันนะครับระหว่าง ขาแอโนดกับขาแคโทดนะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้นะครับจะไม่มีวงจรชาร์จนะครับเราก็เลยจะต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับในการ ชาร์จแบตที่เราจะใช้งานนะครับก็คือเราก็ต่ออะแดปเตอร์ ชาร์จแบตนะครับมาเข้าในจุดนี้ละฮะแล้วก็แบตเราก็ต่อข้างในตู้นะครับสมมุติว่าเราจะต่อตู้เอาแบตเข้าไว้ในตู้นะครับ นี่นะฮะ ถือว่าเป็นการ ประยุกต์ การต่อใช้งานนะครับเป็นแนวทาง สำหรับท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีวิธีการต่อยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมขอย้ำเตือนท่านผู้ชมที่ดูวิธีการ DIY กันสักเล็กน้อยนะครับเวลาเราเสียบไฟ 220 โวลต์นะครับจุดนี้คือจุดอันตรายที่สุดนะครับเดี๋ยวมาทำการทดสอบต่อแบตกันนะฮะ ครับเดี๋ยวต่อครับขั้วบวกนะครับ ให้ถูกขั้วนะครับ ต่อขั้วลบนะครับ ตอนนี้สวิตช์ off อยู่นะครับ มา on ดูนะครับผม
The Bluetooth device is ready to pair.
ใช้ได้แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับนัก DIY นะครับที่จะ DIY ตู้ลำโพงบลูทูธเองนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับให้กับ channel JEK DIY ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ